เหตุการณ์หนึ่งค่ะ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวภูทับเบิกหลายท่านเคยขึ้นนะคะ ให้ระวังให้ดีเพราะว่าเหตุการณ์นี้รถของนักท่องเที่ยว ตกลงมาในเหวลึกประมาณ 200 เมตร คนยังอยู่ในรถอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มืดแล้วด้วย คืนวันที่ 1ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะคะ ว่าทางอาสากู้ภัยสว่างมงคลศรัทธาธรรมเนี่ยได้ไปช่วยเหลือแล้วนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิว นักท่องเที่ยวก็ ไปค่ะ เอารถขึ้นไปนะคะ แล้ว อยู่ๆก็ตกลงไป เจ้าหน้าที่พยายามที่จะลงไปช่วยขึ้นมาก็ค่อนข้างยากเพราะว่าผาเนี่ยชันมากแล้วก็มืดสนิทเลยนะคะ
อืม
แถมหมอกยังจัดด้วยหนาวด้วย ชาวบ้านและอาสากู้ภัยก็สามารถนำทั้ง3คนขึ้นมาได้ ส่งโรงพยาบาลไป2คน แต่อีกคนนึงไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาลเพราะว่าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนู่นนะคะ
อื
ลึกๆลงไปนู่นนะคะ200
ม
เมตรนะคะ
โอ้โห
เบื้องต้นทราบว่าคนที่ประสบเหตุเป็นนักท่องเที่ยวมาจากนครปฐม
หวาดเสียว อืม
มาเที่ยวภูทับเบิกด้วยรถกระบะ แล้วก็กำลังจะเข้าที่พักแล้วแหละ ที่พักก็อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ ขณะที่ขับรถไปกำลังจะลงเนิน
อืม
ปรากฏว่าเบรกเกิดมีปัญหา
อืม
เบรกไม่อยู่ค่ะ
ครับ
รถก็เลยไหลลงเนินไปอย่างรวดเร็วนะคะ และไปชนกับบ้านพัก
อือหือ
แล้วห้องน้ำเขาก็เสียหายพังลงไปเลยนะคะ และทะลุลงไปถึงก้นเหวเลย
ทะลุห้องน้ำลงไป
ใช่ค่ะ ก็บาดเจ็บกันคนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะ
โอ้โห
โอ้โห เบรกไม่อยู่
ครับ นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับคือรถถ้าขับไม่ชำนาญขาลงจากเขา
ค่ะ เดี๋ยวที่ลาดชันนะ
มันจะเป็นช่วงเวลาที่อันตรายยิ่งกว่าขาขึ้นอีกนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้เบรกไม่สัมพันธ์กันใช้เบรกไม่เป็นเบรกตลอดเวลา
เบรกไม่ได้
เบรกไม่เบรกแตกเบรกไม่อยู่อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ
ค่ะ ต้องฝึกเรียนรู้เนาะ
โอ้แล้วตรวจสภาพรถเป็นอย่างดีนี่เคราะห์ดีว่าทั้ง3คนแค่บาดเจ็บใช่ไหมครับ
ก่อนจะเอารถขึ้นเขาเนี่ย ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องไปชดใช้ ซ่อมห้องน้ำให้ชาวบ้านเขาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทะลุห้องน้ำเข้าไปเลยอ่ะ
เอาเหอะ มีชีวิตรอดกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะ
น่ากลัวผมนี่ไม่กล้าขับขึ้นเขาลงเขานี่ผมไม่กล้าเลยนะ
ค่ะ โอ้โห ขาสั่น <laughs>
เอาแค่ ขึ้น เนี่ยไอห้างสรรพสินค้า
สะพานพระนั่งเกล้า <laughs> อ๋อ
ห้างบางห้างนี่ทำแบบทางขึ้นอ่ะ ชันมากเลย
เดี๋ยวคุณจะกลัวอะไรอ่ะ รถทุกวันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้หมดแล้ว
ออโต้ก็ตามใจแต่ของผมยังเกียร์กระปุกอยู่ผมก็ยังระบบเดิม
<laughs> ค่ะ ประหยัดเกิน
ผมก็หาที่จอดแถวหน้าห้างเอาประมาณนั้นแหละครับ